ขี่ดูไร่ดูนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของพ่อนะทุกคน นี่เพราะว่า โอ้ ต้นไม้ล้ม คือฝนตกไม่พอนะคะ ลมแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวของพ่อนะ อันนี้จะเป็นแปลงดำนะคะ โอ้ อันนี้แปลงของปู่นะคะ ญาติๆกัน แบบต้นไม้ล้มเลยอะลมแรงมาก แล้วตอนนี้ฝนตกมอแมะมอแมะอีกแล้วนะทุกคน นี่เราก็มาดูที่แปลงพ่อนะคะ นี่น้ำเต็มเหมืองเต็มนา อันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงนะคะ นี่จะเป็นแปลงนาดำนะคะทุกคน สังเกตดูง่ายๆเลย ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะพร้าวค่ะ ต้นในหนา นี่เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของอยู่นู่น คุณปู่เจ้าของที่นะคะ เจ้าของมาทำอะไรอ่ะ มาลักทำอะไรของให้ลูกๆอีกแล้ว นี่ปลูกมะเขือ